สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่ผม ETK ในวันนี้ดูเหมือนเกม Minecraft อีกครั้งหนึ่งนะครับกับ Minecraft วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาตามหาหมูกันนะครับผมหลังจากที่เราตามหาแกะไก่ไปเนาะโอเคไปะโอ้เก็บมา อืม เราเจอน้ำแข็งด้วย เอาละงานยากแล้วนะ งานยากอะไรงานยากแล้วนะนะเพราะว่า เราอยู่ในป่าแบบนี้เนี่ยนะไม่รู้หมูจะอยู่ไหนนะนะเจอแกะตัวมีอะไรบ้าง ของโคตรน้อยเลยนี่หว่าอย่างนั้นเราก็มีอาหารนะนะเรามีอาหารอยู่ เดินตรงไปแล้วกัน ขึ้นภูเขาไปน่าจะดีนะผมว่าได้ยินเสียงไก่ข้างหน้ามันอะไร เห็นไก่ แล้วก็ไก่ ฟักทองเต็มเลย เจอวิลเลจอีกแล้ว วิลเลจจะมีหมูก็ได้นะนะ ว้าว หวังว่าจะไม่ใช่หมู่บ้านร้างนะ โอเค เป็นหมู่บ้านที่ยังมีชาวบ้านอยู่นะนะ มีหมูไหมครับ อ่ะเจอละโอเคผมก็คลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บาย